กาบสบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพี่น้องบัวจะเป็นอ่าทางภายในและก็ต่างประเทศเนาะยินดีตอนหับกาซูซองสาวลำาพงเด้อมณีพรกาเดินทางมาที่บ้านของนงแดงมณีกับมีแนวมาฝากมาต้นทางเมน้นงแดงอ่าของฝากของต้นกาอยู่ลังหลดหมดแหละเนาะพอดีเมื่อก่อนได้ลงกับเพินอ่าเห็นเพิ่นบ่มีฟอยเนาะอยู่เพื่อนเพิ่นบ่มีฟอย คนก็เลยซื้อฟอยสองอันน้องใหม่นเมือนี้เอามาฝากเม่นน้องแดงเมืออ่อกี้คืมฟ้าคืมฝนพี่น้องเอ,อ้ยคือฝนสิต๊กนี่แหละเบิ่งบรรยากาศแถวแถวบ้านของน้องแดงคือฝนสิต๊กนี่แหละคืมฟ้าคืมฝนแหงโอเคน้องคนกัสิยา่งไปหาทางน้องคนก่อนเด้อ มาหอดเฮือนนองแดงกับพอดีเห็นแม่นองแดงเลยเนาะสบายดีสบายดีโดยสบายดีแม่นองแดงเฮ็ดยังอยู <h oui> <h ่มื <h <h ้อนี้เฮ็ดยังเฮ็ดเล่าจะเศร้าครูโอ้เฮ็ดเล่าจะเศร้าครูโดยอาบน้ำแต่งตัวแล้วเรียบร้อยโดยงามคือเก่าเนาะแม่นองแดงเนาะโดยเออย่อีนี่เราวิ่งไห้โบโบเป็นยังให้กําลังใจกับพ่อโดยอันเล้่าระเบ้อนี้สัมเ็จเล้่าระเบ้อเทพื้นเจ้านี้ อืมขันหยับได้ระบองแข็งและแข็งะอปัดกวดอนามัยได้เนาะมือเนาะโดยโดยพอดีอันเห็นแมนตรงแดงยังบบมีฟอยใส่ในห้องน้ำก็เลยซื้อฟอยมาให้ด้วยอนามัยระบองห้องน้ำเจ้านะอนามัยเชา่อนามัยชานี่โดยเอ้ยนอยู่บ่ป้าป้าไปเบิ่งไปเอาฟอยไปเลย สบายดีดยสบายดีเรือประเทศเมนฮักกมามาแต่เศร้าคุณบอจ้านะเอนวอ้ยเดินทางมาหดไวอะไรเนาะข่อยว่าข่อยเศร้าเลยได้นี่มาคผู้เดียวได้เดินทางมาผู้เดียวเมนเอยสบายดีน้องแดงดูเห็นยังอยู่นี่โอ้มัดผมให้น้องสาวบอก หลานสาว<ล>อ๋อพ่อยังบ่เคยเห็นเพื่อนนองแดงด้วยสะเห็ดสวยลแล้วบ่มันนี้สมดแล้วอือคนสวยนี่แต่เศร้าเด้นงแดงนี่ <c ười> คนยิ้มหวานววคนฟันสวยววดดโดยจังหน่อยอยังมาหาเดนอนนงแดงเด,งด้อแล้วละเอ้ย อนมามัยแล้วล่ะบบเอาเอาสีหัวเป็ดไซคอนล้วเจ้ากักวดกวดเอาสีหัวเป็ดไซคอนอนมามัยเฮ้ยหลังเ้านีโออโอ้แขกคนมาไลเด้ม่นตรงแดงก็ตตรงได้อนมามัยตลอดให้มันเกียงเห็นมันงามเด้อพราะ้วหันเอ้ยเอ้ยแล้วก็ทูทูแบบนี้ขออนุญาตเด้อ เมน้องแดงคนอนมามัยก่อนเพราะว่าช่วงนี้จะแกะค้นมาลลยหู้นํำหัน่นอันนั้นกวดไปทางนั้นได้บอเม่น้งแดงด้วยดยเอาไปทางนั้นโดยมันเพราะมันมีหูนํำลงอยน้งแดงเข่าของนํำบอหล,ล่ะเออมาสวยเมย์บอ <laughs> คนก็นอยากมาสวยเมย์เนาะอืมก็สะอาดงามเลยด้แเม่น้งแดงแบบนี้ แม่นองแดงเนี่ยิ่นกระม่อคว้มสะอาดเนาะเมื่อก่อนถังกระเฮนเพิ่อนอนามัยแจ็ดเจดอยู่ผัดอันบ่มีแนวถูก็เลยซื้อแนวถูมาให้เพิ่นใหม่เอ๊ะทำหาเสารเดือนอีกออมื้อนี้เสารเดือนบ่วางเสารเดือนเพิ่อนอ่าไปเวียกทางอื่นหั่นนะ โมนี้บหงวพนสิริมหาโบถา,ามาหากับประมาณตอนคำเด้อโดยโอ้ยแสดงกินหอดเด้อสเดือนเด้อฝากถึงสาเดือนก่อน <Okay. S 1> น้องแดงกินหอด,ดบริไปตลาดบโมานีิอือเม่อานี่เห็นไปตลาดได้ยังเม่อานี่ วานไปเมื่อวานได้สาวกุ้งทอดกได้เสื้อได้ชนอดกับ้ินอ้ได้หลายอย่างอลยตะกั้งทางแม่ก็ไปคห้กันบอบอเออยันว่าแม่ก็ไปคื้กันมื่อนี้ได้สิไปไสมื่อนี้อือนิมูอยู่เพื่อนนี่เลยมือนี้ฝ้าฝนสีตกแบบนี้นะไปไสดอกมื่อนี้ ดูน้องแดงอยากไปบอกดูเพื่อนนี่เลยพี่น้องมาไลยได้เมือนี้อ่าจะไหนพี่น้องมาไลยผัดไปจะไหนหลายหลายคนมาพี่น้องมาเลยสิโบเห็นอ่าด๋ยเอกันยังไปหาส้างเันกันเด้อวันนี้ด้วยอ้ยขอบใจเดินน้องแดงเลยสบายดีสบายดีเดสร้างด้วย เฮ็ดยังนี่อันนี้คือเอยียงนี่อเออสเฮ็ดบอนเก็บน้ำแล้วออกเศษทางลิ้นตรงน้ำไปโอ้เ็ษทางลิ้นตรงน้ำใส่นี่เลยมันบออู้หคมคิดดีได้หน่ไอเดียเจ๋งอะไรยิ่งสางนี่น <laughs> อันนี้ไใบถิ่นไรแล้วล่ะเขาเฮ็ดบนเก็บน้ำโดยอันนี้คือขั้นตอนออกแบบอันนี้คือเขาเทก่อนบอ โอเคก่อนเห็นมันข็งแล้วก OK. ็แล้วเขาก็เอาดินเขาเทจึงไปโจมแสงตัวนกบมาไก่โอ้คือโจมแสงตัวนี้แสงมีสองอันสองอันเนี่ยเลียนกันเลยบอ๋อโดยน้องแดงผลกัลเได้สะดวกสบายขึ้นเนาะทั้งครอบครัวเปนกันสบายขึ้นมีน้ำใสอันนี้พันตรงเป็นน้ำน้ำใสบ่อือน้ำใสก็ได้น้ำผลโอ้ อันนี้ต้องใส่น้ำฝนแน่นาะเพราะว่าเกาะนำก็อยู่ไกลเนาะต้องใส่น้ำฝนต้องเตือนยำฝนแล้วก็ตกแล้วป่ะนี่เต็มช็อกแซงนี่กับโอ้ใช่เกิดสิบลัดเกิดฝนตกมาอีกโดยแมนเมนเมนแซงเด้อผมมีฝนยำเลยโดยนี่แหละยำแรงกับสิได้หยอมเอาคือเก่าอะไริ่นก็ได้โดยแต่ว่าอาศัยยำฝนนี่มันมีมันมีน้ำฝนกับสบายเนาะก็ง่ายขึ้นโดยฝนตกมากบดีใส่ก็จะได้ละล่า ติมไปละละโดยแมนทิมไปละละสั่งมาผู้เดียวบอกเหมือนนี้เออผู้หนึ่งยังมาลำลังยังคาผูกแขนอื้อสั่งนี่ปกติกะมีสองคนเนาะ <c oughs> ขอบใจเด้อ <c oughs> ขอบใจล <c oughs> ายเด้อโดยเดี๋ยวยังรออีกก่อน อสบายดีสบายดีเนาะป้าคือบุกบืนแทนเหามียังแน่นี่มื่อนี้ที่ได้ฝากท่องน้ำเบาเวียงแล้วมื่อนี้กินน้ำกันเด้อมื่อนี้เด้อโดยเิ็ดเมนูยังนอกมื่อนี้คือว่ามีลายแห้งแหนะเห็ดแกงไก่เห็ดแกงไก่ต้มไก่ว้าววุ้ยบุรีคือเขาบ้าน้ำสำหรับนี้ น้องแดงเห็ดน่ะเฮี้ยงไม่ได้หรอโอ้ยแต่เฮี้ยกให้เห็ดเนาะปไปจัดหนักจัดติดไปเห้ดสวยบ่หรือจังได้หนีเช่วยกันเอาไอหนิก่อนบ่ไอหนิก่่ออนะเอาไอหนิก่อนเนาะโดยโดยไอเขามาเฮนมาซานก่อนสัตนะเนี่ยนะพ่ออ๋อเมนตุงแดงคือแต่งโตงามแท้สิไปไซนี่ไปตลาดไปตลาดโดยโอ้ผู้ใดพาไป เออบอเทพาไปเด้ปอาแต่งตัวงามอะไรเอาลงมาลงมาขอถ่ายหูนมกระไดบ่แต่งตัวงามแบบนี้ขอถ่ายหูนมกระไดบอแต่งตัวงามนีใช่เอ่ได้เนาะเโอเคโอเคสันตีเกมตไปแล้วบ่หนีฟ้าบ่โดยโดยขอบใจเด้สันเด้อเฮากับสิคอกลับคือกันเดอแเม่น้องแดงเด้อโดยโดยสบายดีเด้อสบายดีสบายดี ดเด้นน้องแดงเอ้ยีสิคอ,อับก่อนเด้อโดย,โดยเอาไว้มือหนามือานเลยผ่านมาเลยเอ้ยสิอ้าวเห็ดยัง,งนะนะสะเอวสะเอวยียงสะเอลเจ้าเสื้อผ้างี้โดยเอาสเสื้อผ้างี้เห็ดสะเอลนะอโ,<ด> <laughs> โอ้ยน้องหล่าข่อยตายตายตายโอ้ <laughs> โ<ด>ยเนาะเอาเสื้อผ้าเห็ดสะเอลกับเ,เ,เป็นแบบนี้ส่งเจ้ามันหลวมบ่ เออส่งเจ้าหลวมเจ้าก็เลยเอาเสื้อผ้าม,ามามัดบบมีเอลตีอ้าวบบมีเอลโอ้ยสัมบวาแลวสันเนาะเออน้องเพื่อนกับโบมีเอลพี่น้องเอ้เพิ่นกับเอาเสื้อผ้าม,ามามัดความขีดดีแล้วเราก็ไดอยันมันรุดน้องน้องเนาะเออจำเป็นกับเอาเอาไปใส่กอนหะและเอาใส่กอนเห็ดจังไดสัน <laughs> โดยแก้ไขกอนเนาะ โดยเอาจังได้กันสิคอต,ตกราฟกอนเด้อสันเด้อโดย,โดยเอาไว้มือหนามือในเด็วสมาลิตนะไม,ม่ขอบใจให,หลายเด้กน้องเด้อเอาสบ,บายดีโด้วยสบ,บายดีด้วยขอบใจทุกท่นอ้าวบาสีตัวนี้สวัสบบดีด้วยป้ามาดนหรอเบา บดุนปนใดหักกรมาบางนึงนี่แหละเออหักกรมาแล้วละบ่เจ้าเห็นน้องเพิ่อนละโบเข้าไปหาน้องเพิ่อนละโบรือยังยังอยู่เออมากับไผมื้อนีหมาเดินทางมาผู้เดียวนี่แหละมื้อนี้สายเดียวเลยมื้อนี้สายจวดคนเดียวเลยแม่นบ่สิส่วนเอาแถวนี้แลกหลุดไปน้ำติดหลุดเปนเยาโอ้ยได้ได้ได้เสมอโดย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 ใช้ตั้งสาวเดือนมัน เออทั้งสาวเดือนเพิ่นข้าเวียกเมื่อนี้เพิ่นสิมาตั้หลังมีแหละเพิ่นบ่มาพร้อมจังไดเอ่ยกัสิกลับแล้วเอือน่ะครับแล้วว่าเมนสิกลับก่อนโดยโดยพ่ามาดุนเติบแล้วโดยสิกลับก่อนสวัสดีโดยทางปลอดภัยโดยขอบใจหลายสำหรับคลิปนี้สปอนกัสิโคจบคลิปเพียงสำนีเด้อร์ผมเองพี่น้องเด้อ ขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามหับชมและกกหับฟังด้วขอบใจสบายดี